เป็นนักแสดงที่ดีคุณต้องทำการบ้าน ไม่ใช่ว่าคุณเข้ามาแล้วคุณแบบว่ามันเล่นนะ อะไรมั่วซั่วน่ะคุณต้องอ่านบท พี่ป๊อป คือเขาเป็นนักแสดงที่ดี เขาอ่านบทก่อน เขาอ่านบท เจ็ดโมงเช้า หกโมงครึ่ง ตัวโกงที่แสนน่ารักและทรงเสน่ห์มูซาชิ
โคจิโร่
ไว้ห่อเพื่อพรุ่งนี้ที่สดใสรอแล้วอยู่
ส่วนฉันก็เนียสไง
อะไรวะเนี่ย
จุดเด่นหลักๆของในเรื่องนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเมนูขนมที่เชฟในเรื่องจะนำเสนอเนี่ยนะครับเราได้เชิญ food stylist ที่เป็นเชฟมืออาชีพนะครับมาร่วมออกแบบแล้วก็ร่วมดีไซน์ขนม
สวัสดีครับเชฟแม็กซ์นะครับนันทวัฒน์จันยาลิขิตเป็นเชฟที่ปรึกษาให้กับซีรีส์เรื่อง Baker Boys นะครับ แนวคิดเริ่มแรกนะครับในการ คิดเมนูขนมในซีรีส์เรื่องนี้นะครับก็คือเป็นการนำเอาขนมดั้งเดิมของทางฝรั่งเศสนะครับจะมาประยุกต์ยังไงให้รู้สึกว่ามันเข้ากับคนไทยได้มากขึ้นนะครับเพราะบางทีคนไทยพอได้ยินคำว่าขนมฝรั่งเศสเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันกินยากจังเลยนะครับมันดูแบบห่างไกลเราจังอะไรเงี้ยก็เลยนำเอาความเป็นไทยเข้ามาสอดแทรกลงไปในขนมนะครับในแต่ละตอน
ไม่เหมือนกัน โอ้รู้หรอวะ
บีบแบบแค่นี้ลากไม่ต้องไม่ต้องกดไปให้มันตรงแค่เหมือนว่าเราลาก
โอ้ต้องบอกว่าเรื่อง Production Design เนี่ยพวกเราทำงานกันหนักมากทั้งทีมเลยนะคะทั้งทีม Production Design เสื้อผ้าทีมจัดการทีมทุกทีมทีมงานเนี่ยตั้งใจมากเพราะว่าเราใส่ใจทุกรายละเอียดเลยอย่างเช่นเรื่องร้านเรื่องร้านเนี่ยคือปอยมีไอเดียว่าปอยอยากได้ร้านที่ unique และ unique ที่เอ่อเป็นต้องมีโครงสร้างที่ดูเหมือนว่าเป็นร้านเก่ามาแล้วแล้วเอ่อตัวปุณเนี่ยเข้าไปซื้อและ renovate ใหม่ซึ่งเราหามาเยอะมากค่ะหาทั่วกรุงเทพเลยค่ะ มันยังยังก็ยังไม่ถูกใจสุดท้ายเราปอยก็เลยไปที่ร้านนี้เอง ไปเป็นเหมือนแบบเป็นลูกค้าได้แหละแล้วก็ไปนั่งมองนั่งจินตนาการว่าแบบเออถ้าถ้าสี่หนุ่มจะยืนตรงนี้ล่ะถ้า ร้านเราจะเป็นอย่างนี้มีโต๊ะอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเห็นภาพเรานั่งนั่งกินกาแฟอย่างนี้เลยเราก็รู้สึกว่าเราเห็นภาพนะร้านเนี้ย ชอบก็เลยก็เลยมาคุยกับทีมแล้วก็พาทีมไปดูทีมทุกคนก็ชอบค่ะก็เลยเป็นร้านนี้ก็เลยเลือกร้านนี้ในเรื่องของโลโก้ค่ะเป็นการ์ตูน อันหนึ่งเป็นการ์ตูนผู้ชายใส่ผ้ากันเปื้อนอ่าแล้วก็เราก็เลยบอกว่าอ่าอย่างนั้นต้องทำรูปทรงให้เป็นเหมือน เจ้าปุนไปเลย แล้วในส่วนของโลโก้เนี้ยเราก็มาใส่รายละเอียดตรงที่ทำเป็นเข็มกลัด ติดกับพนักงานทุกคน แล้วก็มีเรื่องของโลโก้เนี้ยก็จะมีติดอยู่ในร้านมีเป็นป้ายไฟอันนี้เป็นเป็น detail ที่เราอยากให้ทุกคนที่สังเกตเห็นค่ะว่าเรามีโลโก้อยู่ที่จานนะเรามีโลโก้อยู่ที่ป้ายชาเล็กๆนะอยู่ที่กาชานะเรามีโลโก้อยู่ ใน packaging แล้ว packaging เราก็มีการดีไซน์มาใหม่โดยการที่เป็นผ้าห่อ แล้วก็ให้ไปอย่างเงี้ยค่ะอีกเรื่องนึงถึงที่อยากเล่าให้ฟังคือเรื่องของเสื้อผ้าค่ะเรามีการพูดคุยกันเยอะมากและทำการบ้านเยอะมากเกี่ยวกับเสื้อผ้าเพราะว่า เราอยากให้ทั้งสี่คนน่ะอยู่ด้วยกันแล้วรู้สึกว่าไปทิศทางเดียวกัน